แกงส้มลูกมุดปลาช่อนนา ฮ้าย ได้แรงอก วันนี้พาเพื่อนๆ มาแกงลูกมุดกับปลาช่อนนา ดูน่ากินน้ำลายไหล กินกับไข่เจียว อร่อยมาก พูดแล้วน้ำลายไหล เอาลูกมุดมาปอกเปลือกนะ ก่อนปอกก็เอามาผ่าให้ออกเป็นสองซีก แล้วก็ควักเม็ดทิ้งไป ปอกเปลือกให้เรียบร้อย หั่นออกมาเป็นชิ้นพอดีคำ แล้วก็เอาไปล้างยางให้สะอาด เนี่ยปลาช่อนนานะ เอามาหั่นเป็นชิ้น แล้วก็ไปล้างน้ำเกลือให้เมือกมันออกให้หมด เราอยากใส่ผักอะไรเหมือนดอกกะหล่ำ ก็เอามาหั่นให้เป็นชิ้นบางๆ หน่อย เพื่อจะได้เข้ากับน้ำแกง ยิ่งอร่อยเข้าไปอีก ใส่ไหลบัวลงไปด้วย แต่ว่าต้องเอาเยื่อใยมันออกซะก่อนนะ ไม่งั้นแกงก็จะเป็นสายยาวเลย เตรียมพริกแกงส้มให้พร้อม กะปิหวาน กะปิแกง ผสมให้มันนัว แล้วก็ใส่เนื้อกุ้งแห้งนิดหน่อย โอ้โห ยิ่งอร่อยเลิศ ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนิดหน่อย ผสมกับนี่ น้ำมะขามเปียก หลังจากนั้นก็เอาพวกพริกแกงกะปิ เอามาละลายน้ำ แล้วก็เติมน้ำให้พอดีกับผัก แล้วก็ปลาที่ใส่ลงไป เอาหม้อตั้งไฟแล้วก็ใส่มะมุดลงไปก่อนเพื่อนเลย เพราะว่าต้องการให้รสเปรี้ยวของมะมุดมันออกมา แล้วก็เราถึงจะได้รู้ว่าความเปรี้ยวมันประมาณไหน แล้วก็เติมผักพวกดอกกะหล่ำ พวกไหลบัวลงไป จะเห็นว่าไหลบัวเนี่ยได้เอาเยื่อใยออกหมดแล้วนะ แล้วก็บิออกมาเป็นท่อนเป็นท่อนนะ แล้วก็ใส่ลงไป ทิ้งไว้ให้เดือดพล่านเลย เพื่อจะให้ผักมันสุกแล้วก็นิ่ม ถ้ามีฟองขึ้นก็ช้อนฟองออกทิ้งไปบ้าง พอน้ำแกงเดือดพล่านผักเริ่มจะนิ่มแล้วก็ใส่ปลาลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้าย เพราะว่าไม่อยากให้เนื้อปลามันเปื่อยมาก แล้วก็เนื้อปลามันก็จะยุ่ยมากไป เราใส่ทีหลังเลย มันจะพอดีกับผัก พอผักเริ่มนิ่ม แล้วก็ผักก็จะสุกไปพร้อมๆ กับเนื้อปลา ทำให้มันพอดีกัน เวลาสุกแล้วมันก็จะทำให้เนื้อปลาไม่เละเกินไป ไม่ต้องไปคนอะไรมาก เพราะว่าถ้าคนบ่อยๆ ปลามันก็จะคาวนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ปรุงรสได้เลย เพราะว่าพร้อมที่จะยกลงแล้ว ใส่พวกน้ำมะนาว น้ำมะขามเปียก ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดหน่อย ให้มันกลมกล่อม แล้วก็ตัดรสให้มีความหวานปะแล่มนิดๆ ด้วยน้ำตาลปี๊บ แล้วก็ใส่รสดีลงไป อันนี้หม้อนี้ไม่ใส่ผงชูรสนะ หลังจากนั้นก็เคี่ยวไปอีกสักแป๊บหนึ่งจนน้ำแกงเขานัว แล้วก็นี่ ผักก็สุก ปลาก็สุก ก็ยกลงได้เลย เอาไข่เจียวมา อย่าลืมกดติดตามแล้วก็แชร์ไปด้วยนะ